Hey. Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Okay, okay.
แพงกว่าไม่ใช่ว่าต้องดีกว่าวลีนี้ยังใช้กับจอยเกมได้อีก มาเทียบกันชัดๆค่ะกับ Flydigi Direwolf 3 และจอย Xbox Wireless Controller จอยตัวไหนจะคุ้มกว่ากัน และจอย Direwolf 3 เนี่ยอัปเกรดขึ้นจากรุ่นที่แล้วมากน้อยแค่ไหนดูคลิปนี้จบ อาจจะมีคนอยากได้จอยใหม่เลยก็ว่าได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ทักทายชาวเกมเมอร์สาย controller ทุกคนค่ะ สำหรับของในกล่องของ Flydigi Direwolf 3 นะคะ ก็จะมีใบแนะนำการใช้งาน ใบแนะนำสินค้ามาให้ มีตัว Dongle Wireless 2.4 GHz มีสายการเชื่อมต่อ USB Type A to Type C แบบยางความยาว 1.5 เมตรมาให้ และสุดท้ายตัวจอย Flydigi Direwolf 3 ของก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยหากใครกดเข้ามาดูคลิปนี้ แต่ว่ายังไม่ได้รู้จัก Direwolf 2 หรือว่ากำลังหาข้อมูลเปรียบเทียบกันอยู่ว่า 2 กับ 3 เนี่ยมันต่างกันยังไง Fresh ก็ขอทำ section สรุปมาให้ว่า Direwolf 3 มีอะไรอัปเกรดใหม่บ้าง โดยการดีไซน์ก็ยังคงใช้โมเดลจากรุ่นก่อน มีจุดต่างเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการไม่มีวงแหวนรอบตัว joystick ปรับตัว joystick Hall Effect มาเป็นของทางแบรนด์เองทำให้การปรับค่า Red Zone ทำได้ละเอียดมากขึ้น รวมไปถึงว่าการควบคุมต่างๆ ก็จะละเอียดมากขึ้น ในด้านของ polling rate มีการเพิ่มจากรุ่นเก่า ปรับมาเป็น 1,000 Hz ทั้ง 2 โหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียบสายและ wireless และที่สำคัญที่สุดจะมีการรองรับการ mapping บนมือถือ Android เป็นที่เรียบร้อย ยกตัวอย่างอย่างเช่นเกม Genshin Impact และอีกหลาย ๆ เกม ไม่ได้รองรับจอยใน Android แต่ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ในแง่ของการดีไซน์ก็ต้องยอมรับว่า Direwolf 3 ก็เป็นจอยอีกหนึ่งรุ่นที่หยิบเอารูปทรงของจอย Xbox มาใช้เช่นเดียวกับจอย Third Party ส่วนใหญ่ ก็ตรงนี้หลายๆคนเขาลงความเห็นมาแล้วว่ามันจับถนัดอะเนาะ แต่พวก detail ลวดลายต่างๆ จะไม่เหมือนกับของ Xbox นะคะ ตัว Xbox เขาก็จะเน้น body เรียบๆ แต่จะมี option สีให้เลือกหลากหลาย แต่ในส่วนของ Direwolf 3 ค่ะจะทำมาเป็นสีขาวควันบุหรี่เพียงสีเดียว และ cover ด้านหน้าจะตกแต่งลวดลายคล้ายๆ กับตัว X เพื่อเพิ่มความเท่อีกระดับ ตัวด้ามจับและ trigger ทำมา texture ขรุขระช่วยให้การจับนั้นอยู่มือไม่ลื่นตอนจังหวะที่เหงื่อชุ่ม จุดที่จอย Xbox ทำมาเหนือกว่านิดหน่อยก็คือใส่พอร์ต AUX 3.5 มาให้ในตัวจอย อาจจะตอบโจทย์กับคนที่ใช้หูฟังแบบเสียบสายแล้วนั่งเล่นเกมอยู่ห่างจากจอ แต่ในส่วนของ Direwolf 3 เนี่ยจะไม่มี สิ่งที่แลกกันมาแทนก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักค่ะ Direwolf 3 มีน้ำหนักที่เบามากกว่าเพียง 214 กรัมเท่านั้น ในขณะที่ Xbox เนี่ยสูงถึง 180 กรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักตอนไม่ใส่ถ่านด้วยนะทุกคน ใช่ ไอจอย Xbox มันยังใส่ถ่านอยู่เลย แต่ว่า Direwolf 3 เขามีแบตมาให้ในตัว 800 มิลลิแอมค่ะ ใครที่ชอบจอยเบาๆ เน้นไปกด FIFA ยาวๆ ไม่เมื่อยมือเนี่ย ตัว Direwolf 3 ก็จะตอบโจทย์มากกว่าเนาะ สำหรับ layout ปุ่มต่างๆ Direwolf 3 ก็จะจัดเรียงมาแบบตัวจอย Xbox D-pad เป็นแบบไฮบริด8ทิศทาง มีความ clicky เสียงดังกิ๊กกิ๊กส่วน ABXY ค่ะ เป็นปุ่มซิลิโคนเสียงเงียบ ที่พิเศษจะมีmacro M1 M2 มาเพิ่มเติมบริเวณด้านหลังจออีกด้วย แต่ main หลักที่ทำให้ Direwolf 3 เหนือกว่าจอย Xbox อย่างมากจะเป็นเรื่องของ joystick ที่ joystick เป็น Hall Effect ทำให้มีความแม่นยำสูง และไม่มีปัญหาใช้งานไปนานๆ แล้วจอย drift ตัวละครขยับเอง ในขณะที่จอย Xbox ค่ะยังใช้เป็นจอยอนาล็อกธรรมดาอยู่เลย บางคนเนี่ยดวงไม่ดีใช้ไปปีเดียวพังค้างซ่อม อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว สามารถไปหาอ่านตาม community อะไรต่างๆ ได้เลย ในส่วนของปุ่ม Trigger LTRT ของ Direwolf 3 จะใช้เป็น Hall Effect เหมือนกัน ตัวจับระยะการกดได้ถึง 255 ระดับ และถ้าเกิดใครไม่อยากให้ปุ่มลั่นง่ายเกินไป ก็ยังตั้งค่า Dead Zone ให้เหมาะกับการใช้งานของตนเองได้อีกด้วย ระบบสั่นใส่มาเป็น Dual Vibration ซึ่งสามารถสั่นหนักเบาแยกข้างซ้ายขวาได้อย่างชัดเจน เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี และหนึ่งจุดขายของ Direwolf 3 ก็จะเป็นเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อที่ใช้ได้multi-platform ทั้ง PC Nintendo มือถือ iOS Android รองรับแบบ tri-mode ทั้งเสียบสาย Type C Wireless 2.4 GHz และ Bluetooth ในขณะที่จอย Xbox ก็รองรับ tri-mode เหมือนกัน แต่จะใช้ Wireless ได้แค่กับเครื่อง Xbox ส่วนคอมรองรับเสียบสายกับ Bluetooth เท่านั้น โดยวิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะคะเฟซจะขึ้นไว้ให้ แต่ละอุปกรณ์ก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันอยู่ สำหรับ Performance Face Test เปรียบเทียบระหว่าง Direwolf 2 และ Direwolf 3 มาให้ จะเห็นได้ว่า Polling Rate ที่อัปเกรดมา 1,000 Hz เนี่ย ส่งผลให้ latency ต่ำลงอย่างชัดเจน และไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานแบบเสียบสายหรือ Wireless ก็ยังคงได้ latency ที่ใกล้เคียงกัน ขณะที่ Bluetooth จะสูงกว่าหน่อยเป็นปกติของเทคโนโลยีนี้ แต่หากเปรียบเทียบกับ Direwolf 2 ค่ะ จะเห็นว่าแต่ละโหมดการเชื่อมต่อมี latency ต่างกันอย่างชัดเจน และมีความช้ากว่ารุ่น Direwolf 3 ค่ะ มาถึง section สุดท้ายกับการรีวิวตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าผ่านโปรแกรมต่างๆ หากใช้งานผ่าน PC คอมพิวเตอร์จะรองรับเป็นโปรแกรม Flydigi Space Station ส่วนมือถือ Android รองรับเป็นแอป Flydigi Game Center ซึ่งหลักๆแอปก็จะเอาไว้ mapping ปุ่มสำหรับเกมที่ไม่รองรับจอยแบบ Native ส่วน iOS จะยังไม่รองรับฟีเจอร์นี้นะคะเศร้าไปก่อน มาเจาะลึกที่ฝั่งโปรแกรม PC กันดีกว่า หน้าแรกจะเป็น dashboard สรุปการตั้งค่าต่างๆ หากอยาก mapping ให้ไปที่แท็บ Button จะสามารถตั้ง combo key ตั้ง Rapid Fire ให้จอยกดปุ่มย้ำๆอัตโนมัติ สามารถตั้ง macro หรือกระทั่งตั้งปุ่มเป็นปุ่มคลิกเมาส์ อันนี้ก็สามารถ setting ได้ตามใจชอบ มีให้ตั้งค่าความ sensitive ของจอยสติ๊กว่าอยากให้เร็วหรือช้ากว่าปกติ คล้ายๆกับการตั้งความไว DPI ของตัวเมาส์ และส่วนที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามาสามารถตั้งค่าพวก Dead Zone เพื่อไม่ให้จอยลั่นโดยที่ไม่ตั้งใจ มี gyro ให้ใช้งานแบ่งเป็นโหมด FPS Racing การตั้งค่าก็จะคล้ายๆกับแถบจอยสติ๊กเลย ถัดมาในแถบของ Trigger คือการตั้งค่า Dead Zone ของปุ่ม LTRT และส่วนสุดท้ายเป็นการปรับความแรงของระบบสั่น โดยเราสามารถตั้งค่าแยกสำหรับ Nintendo Switch ได้ด้วย ทุกอย่างก็คือเหมือนของ PC เลย แต่จะไม่มี gyro กับ Trigger เท่านั้น หลักๆการใช้งานคือปรับได้ขนาดนี้เลยค่ะ ค่อนข้างละเอียดอยู่ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับการรีวิว Flydigi Direwolf 3 ซึ่งเพื่อนๆ น่าจะเห็นข้อดีข้อเสียข้อเปรียบเทียบกับตัว Xbox Wireless Controller กันไปครบถ้วนแล้ว ถ้าให้พูดตามตรงจากคนที่หาข้อมูลมาเนี่ย Flydigi Direwolf 3 มันดีกว่าค่อนข้างมาก แค่ได้จอยสติ๊กแบบ Hall Effect เนี่ยก็กินขาดแล้ว แต่ตัวจอย Xbox เขาก็ได้ความแบรนด์ใหญ่แล้วก็ Original อ่ะเนาะยังไงก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเลยค่ะ หลังๆวันนี้แบรนด์จอย Third Party ก็ให้สเปคมาได้น่าสนใจ แถมทำราคามาถูกกว่าด้วย โดยราคาของ Flydigi Direwolf 3 จะอยู่ที่ 1,790 บาท มีรับประกันศูนย์ไทยด้วย 1 ปี ถ้าหากใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว หรือใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับจอยตัวนี้ หรืออยากมานั่งพูดคุยกัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย